มาครับเทศกาล สอบเข้าสอบคัดเลือก นะฮะ เอ่อไม่ว่าจะเป็นมต้นมปลายก็แล้วแต่ทีนี้ม สามสอบเข้ามสี่เนี่ยทำไว้แล้ว <coughs> ลองมีเสียงเรียกร้องนะฮะลองทำปหกสอบเข้ามหนึ่งบ้างนะครับ <coughs> ขอไป ใน ข้อสอบชุดนี้เนี่ยผมได้มาจากหนังสือหลายเล่มนะครับมารวมๆกัน ก็เห็นว่าเป็นข้อสอบที่น่าสนใจนะครับจะทยอยทำนะครับทีละไม่กี่ข้อซึ่ง แต่ละข้อเนี่ยน่าจะต้องใช้เวลาในการอธิบายพอสมควรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวอย่างที่บอกใครเห็นคลิปแล้วอยากได้ตัวข้อสอบที่ที่พิมพ์แล้วเนี่ย เอ่อ inbox นะฮะขอมานะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะส่งให้นะครับ ลองดูไปเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลานะครับต้องโจทย์ข้อนี้ฮะ ต้องต้องบอกก่อนว่าข้อสอบที่ กำลังเรากำลังจะทำกันเนี่ย ความยากน่าจะอยู่ระดับประมาณเก้าเต็มสิบอะ ไม่ไม่กล้าการันตีว่ายากที่สุดสำหรับเด็กป หก จะสอบเข้า ม หนึ่ง นะอ่ะดูโจทย์ครับเรื่องเลขยกกำลังแล้วก็เศษส่วนครับ นะฮะกำหนดสองกำลังหกบวกหนึ่งส่วนห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยเท่ากับ หนึ่งส่วนเป็นเศษส่วนซ้อนนะครับไล่มานะฮะ A B C D E มีตัวแปรนะฮะอยากรู้ว่า A บวก B บวก C บวก D บวก E มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับซึ่งเรื่องนี้นั่นเองครับทุกคนเนี่ยเราตอนที่เรียนเนี่ยเรามีความรู้มาละว่าในกรณีที่เศษส่วนซ้อนกันเนี่ยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเศษห้าส่วนสองเนี่ยมันมีค่าเท่ากับจำนวนเต็มหนึ่งเศษ แปลงให้เป็นก้อนนี้นะฮะก็ค่อยๆแปลงไปครับ แสดงว่าการที่มันมีจำนวนเต็มบวกอยู่กับเศษส่วนเนี่ยนะครับนี่คืออะไรนะเศษเกินนะครับทำให้เป็นจำนวนคละ นะฮะทำให้เป็นจำนวนคละได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ก่อนเพราะฉะนั้นหกสิบห้ากับห้าร้อยสี่สิบเจ็ดก็ตั้งหารปกตินะฮะ หารยาวหารสั้นแล้วแต่ใครถนัดเลยนะฮะห้าร้อยสี่สิบเจ็ดซึ่งในนี้อาจจะต้องใช้หารยาวเพราะว่าเราต้องการเศษด้วยนะหกสิบห้าเท่าไหร่ครับ แปด หก สี่สิบแปด แปด ห้า สี่สิบได้ห้าร้อยยี่สิบโอเคเพราะฉะนั้นมันคือแปด เพราะฉะนั้นห้าร้อยสี่สิบเจ็ดส่วนหกสิบห้าผมก็ไม่เขียน ผมจะเขียนจำนวนเต็มแปดนะฮะเศษเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเจ็ดส่วนหกสิบห้าโอเคไหม อันนี้ step ที่หนึ่งนะฮะไล่มานะครับส่วนนี้ก็ยาวหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้โอ้ sorry นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็ยาวหน่อย ยาวนี่ขึ้นมาโอเคนะครับซึ่งยี่สิบเจ็ดส่วนหกสิบห้าเราก็กลับอีกครับไม่เขียนครับ เขียนอะไรครับเขียนจำนวนเต็มหนึ่ง จำนวนเต็มหนึ่งส่วนอะไรครับ ส่วนเลยนะหกสิบห ห้า ส่วนยี่สิบเจ็ดโอเคไหมซึ่งหกสิบห้าส่วนยี่สิบเจ็ดเราก็ไม่เขียนอีกเช่นกันนะครับเราก็จะไปทำให้เป็นจำนวนคละครับได้เท่าไหร่ครับหกสิบห้าตั้งหารด้วยยี่สิบเจ็ดครับได้เท่าไหร่ ได้สามไม่ไม่ได้ได้สองครับได้จำนวนเต็มสองครับสองได้ห้าสิบสี่นะฮะ เศษสิบเอ็ดนะฮะผมล่างนะสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเจ็ด นึกออกนะฮะสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมครับเราก็ไม่เขียนครับเราก็เขียนเป็นหนึ่งส่วนอะไรครับยี่สิบเจ็ดส่วนสิบเอ็ดถูกไหมซึ่งยี่สิบเจ็ดส่วนสิบเอ็ดเนี่ยก็คือจำนวนเต็มสองครับเศษอะไรครับเศษ เศษเศษเศษ เศษห้าส่วนสิบเอ็ดนะฮะและห้าส่วนสิบเอ็ดเราไม่เราก็ไม่เขียนหนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนห้า สิบเอ็ดส่วนห้าก็คือจำนวนเต็มสองเศษหนึ่งส่วนห้า จบแล้วครับ A B C D A B C D E บวกกันได้ สิบ กับเก้าก็เป็นสิบเก้าข้อนี้ตอบสิบเก้า นะฮะ ลองทำดูไม่ไม่ได้ยากเกินไปในแค่ทำถูก ลองดูนะฮะ ข้อนี้ก็เป็นเรื่องของจำนวนนะฮะให้รู้จักจำนวนจริงขึ้นมานะครับในชั้นประถมอาจจะเรียกของเรียกเรียกเรื่องเศษส่วนหรือว่าจำนวน อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถัดมาครับข้อนี้ครับ โอ้ข้อนี้น่าสนใจเห็นแล้วว้าวนะครับ โจทย์กำหนดว่าเศษ m ส่วน n ฮะกำหนดจำนวนตรรกยะขึ้นมาเศษ m ส่วน n เท่ากับ ผลคูณของแต่ละวงเล็บนะฮะหนึ่ง ลบด้วยหนึ่งส่วนสามกำลังสอง คูณกับหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนสี่กำลังสองคูณกับหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนห้ากำลังสองไล่ไปจนถึง หนึ่งลบหนึ่งส่วนสิบเอ็ดกำลังสองนะฮะและหอรมอของ m และ n เท่ากับหนึ่งนั่นเองครับ โจทย์ข้อนี้ที่บอกว่าหอรมอของ m และ n เท่ากับหนึ่งแปลว่าอะไร เศษ m ส่วน n เนี่ยเราอาจจะหาค่าได้ ใดๆก็ตามแต่ว่าคำว่าหอรมอของ m กับ n เป็นหนึ่งแสดงว่า เรา จะต้องทำ m กับ n ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำถูกไหมฮะเศษส่วนอย่างต่ำคืออะไรครับคือเศษกับส่วนเศษกับส่วนเนี่ยหอรมอมันเป็นหนึ่งนะครับจงหาค่า n ลบ m นะฮะอ่ะลองดูกันนักเรียนถ้าใครจำได้ใครเคยดูคลิปครูครูจะเคยพูดเรื่องของการลบจำนวนเต็ม เอาเศษส่วนลบออกจากจำนวนเต็มเช่นหนึ่งลบกับห้าส่วนเจ็ด เด็กที่ครูสอนจะตอบได้เลยว่าตอบเศษสองส่วนเจ็ด นะฮะ เราทำสวยเท่ากันแต่เราทำในใจนะครับเราเราทำยังไงครับลองลองเรียนเรื่องนี้เป็นภาษาพูดดูนะฮะมีของอยู่หนึ่งชิ้น แบ่งออกเป็นเจ็ดส่วน เอาออกไปห้าส่วน คิดตามนะฮะมีของหนึ่งชิ้นแบ่งออกเป็นเจ็ดส่วนเอาออกไปห้าส่วนเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือสองส่วนเจ็ดมันเหมือนกับเอา เอาเอาเศษไปลบออกจากส่วนมาเหมือนนะฮะเหมือนกันเลยนะครับถ้าเกิดเราเข้าใจอย่างนี้เราจะลบเศษส่วนได้ง่ายนะครับเอาใหม่ฮะหนึ่งลบกับเศษ เอ่อเก้าส่วนสิบอย่างเงี้ยเหลือเท่าไหร่ เหลือหนึ่งส่วนสิบถูกไหมหนึ่งลบกับสิบเอ็ดส่วนสิบห้าเหลือเท่าไหร่ เหลือสี่ส่วนสิบห้าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะถ้ามีสองมีสามก็ทำได้เหมือนกันนะนะครับเคยพูดไปแล้วลองย้อนไปดูดูนะครับทีนี้แล้วอย่างข้อนี้ล่ะข้อนี้ทำไงอาจารย์นะครับลองมาดูนะฮะซึ่งจริงๆแล้วทำทางตรงก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ m ส่วน n เท่ากับหนึ่งลบอะไรฮะนะหนึ่งส่วนเก้าได้แปดส่วนเก้า ถูกไหม นะฮะหนึ่งลบหนึ่งส่วนสิบหกได้สิบห้าส่วนสิบหก ไล่ไปครับ ยี่สิบสี่ส่วนยี่สิบห้า ต่อไปเป็นอะไรฮะหกกำลังสองใช่ไหมสามสิบหก สามสิบห้าส่วนสามสิบหก นะฮะ เอ่อสี่สิบแปดส่วนสี่สิบเก้าเอามันสวยนะเนี่ย เท่าไหร่ แปด แปด หกสิบสี่ก็เป็นหกสิบสามส่วนด้วย หกสิบสี่นะครับ แปดสิบส่วนด้วยแปดสิบเอ็ด เก้ากำลังสองเนาะเก้าสิบเก้าส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะฮะและสุดท้ายก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจบแล้ว แค่นี้เอง นะฮะการที่มันคูณกันเนี่ยแสดงว่าเราตัดกันได้ถูกไหม อ่ะลองดูตัดกันทีนี้ก็ตัดกันอย่างมีระบบนิดนึงแล้วกัน อันไหนตัดกันทั้งหมดได้ก็ตัดไปก่อนนะฮะเช่นเก้าครับ เก้าอะไรเก้า เก้านี่นะฮะเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเห็นไหม สิบเอ็ด สิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับทำอะไรได้อีกไหม สิบเอ็ดทำอะไรไม่ได้แล้วพักไว้ก่อนนะครับ ที่เหลือครับทำอะไรได้อีกแปดครับแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก สอง สิบสองเป็นยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก นะฮะสิบอ่าสาม ห้า สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า เจ็ด สามสิบห้าโอ้มันมากนะเนี่ยนะฮะเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด เก้า หกสิบสาม เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด นะฮะหมดยัง หมดยัง เก้า เก้า แปดสิบเอ็ดนะแล้วก็ สี่สิบแปดกับหกสิบสี่ครับยังไงดี ใช้อะไรได้แปดเนาะ แปด หก สี่สิบแปด แปด แปด หกสิบสี่ แปด สิบเป็นแปดสิบ สิบ สิบเป็นร้อย และสิบ สิบสองเป็นร้อยยี่สิบนะฮะ หมดยัง เอ่อหกอะไรครับหก เอาหก เอาอะไรตัดเอาสามตัดเนาะสอง หก สาม สาม เก้าและสาม สี่ สิบสองนะฮะข้างบนเหลืออะไรครับ ข้างบนเหลือสองกับสี่เป็นแปดส่วนสิบเอ็ด m ส่วน n เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง เป็นแล้วนะฮะโจทย์ถามว่า n ลบ m คือสิบเอ็ดลบแปดข้อนี้ตอบอะไรครับ ตอบสาม เห็นไหม ไม่ได้ยากหรอกนะฮะเขาบอกข้อสอบยากเอ้าไหนครูบอกว่าความยากระดับอะไรนะเก้าเต็มสิบก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่นะ ถูกไหมฮะใครถูกบ้าง นะครับข้อต่อไปอ้าวข้อต่อไปเข้ามาดูใน YouTube นะฮะ นะครับมาข้อนี้ครับโอ้ข้อนี้เลขยกกำลังเรียนมาแล้วนะครับป หก ก็เรียนเลขยกกำลังมาแล้ว เลขยกกำลังจะเปรียบเทียบกันได้นะครับจะเท่ากันได้ ต้องดู สองส่วน เราจะต้องทำฐานให้เท่ากัน หรือทำเลขชี้กำลังให้เท่ากัน เราถึงจะพูดได้ในการเปรียบเทียบกันนะครับโอเคเพราะนั้นในข้อนี้เนี่ยนะครับ เราจะทำอะไรให้เท่ากันคำถาม นะฮะแน่นอนนะเห็นตัวฐานนะฮะฐานเป็นสอง สี่ แปด สิบหก สามสิบสอง ทำฐานให้เท่ากันครับ เราอาจจะทำเลขชี้กำลังให้เท่ากันได้ยากนะนะครับ สองกำลังหกสิบห้าไม่ต้องทำอะไรทำอะไรไม่ได้แล้ว สี่คืออะไรครับ สี่คือสองกำลังสองทั้งหมดกำลังสามสิบสี่ แปดคืออะไรครับแปดคือสองกำลังสามทั้งหมดกำลังยี่สิบนะฮะ สิบหกคืออะไรครับ สิบหกคือสองกำลังสี่ทั้งหมดกำลังสิบสองและสุดท้าย อะไรครับ สามสิบสองคืออะไรครับสองกำลังห้าทั้งหมดกำลังสิบอ่ะจากสมบัติของเลขยกกำลังสองกำลังหกสิบห้าทำอะไรไม่ได้ อันนี้คือสองกำลังหกสิบแปดอันนี้คือสองกำลังหกสิบ อันนี้คือสองกำลังสี่สิบแปดและอันนี้คือสองกำลังห้าสิบ เห็นหรือยังนะครับโจทย์บอกต่อไปว่าถ้า เราหารจำนวนที่มีค่ามากสุดด้วยจำนวนที่มีค่าน้อยสุดแล้วได้ผลลัพธ์เป็นสองกำลัง x ย้อนกลับมาดูอะไรมากอะไรน้อยนะฮะ จำนวนที่มีค่ามากสุดคือสองกำลังเท่าไหร่ครับ สองกำลังหกสิบแปดหารด้วยจำนวนที่มีค่าน้อยสุดคือ คือคือ อันไหนนะ สองกำลัง สี่สิบแปดใช่ปะ ได้เท่าไหร่ ได้สองกำลังยี่สิบ เลขยกกำลังหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะฮะ มันอยู่ในรูปของสองกำลัง x x เท่าไหร่ครับ x คือยี่สิบครับนะฮะ x คือยี่สิบโจทย์ถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนั่นหมายความว่าเราก็แทนค่า x ด้วยยี่สิบครับข้อไหนครับแทนค่า x ด้วยยี่สิบแล้วถูกครับข้อคอควาย เห็นไหม นะครับย้อนดูนะฮะถ้าเกิดดูแล้วไม่ทันก็เบรก หยุดแล้วก็ทำความเข้าใจวนกลับไปกลับมาได้นะครับครูครูจะไม่ใช้เวลานานเกินไปเพราะว่ากลัวคลิปมันจะยาวนะครับ